คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คลิปวิดีโอแนะนำการลงทุน เป็นเพียงการให้ข้อมูลความรู้ความเข้าใจในแพลตฟอร์มเท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนโปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน และลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ Metfi เป็นยานพาหนะการลงทุนแบบ decentralized สำหรับมวลชน ทำให้คนทั่วไปมีโอกาสเข้าถึงการลงทุนในระยะเริ่มต้นของสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพในเว็บ 3.0 Metaverse และ AI ก่อนที่สาธารณชนจะรู้จักเขา กำไรทั้งหมดจะถูกแบ่งปันให้กับชุมชน Metfi Metfi เป็นผู้ลงทุน หน่วยเพาะเชื้อ ผู้มีอิทธิพล และชุมชนที่ถูกผนวกเข้าด้วยกันเป็นประสบการณ์ที่ลื่นลาน โดยเปลี่ยนโฉมโมเดลของนักลงทุนเทวดาและ Venture Capital ด้วยการสอดคล้องต้องการของโปรเจกต์กับผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมด ให้ทุกคนได้รับประโยชน์ Metfi เป็นระบบ NFT Utility แบบ DeFi แรกของโลกที่มุ่งเน้นการลงทุน และเพาะเชื้อ Metaverse AI และ Web3 Unicorn และมุ่งหวังที่จะเป็นหน่วยเพาะเชื้อ Metaverse AI และ Web3 อันดับหนึ่งของโลก และแบ่งปันผลตอบแทนให้กับคุณ Metfi มองโปรเจกต์ Metaverse AI และ Web3 ผ่านมุมมองขององค์กรและสถาบัน ดังนั้น Metfi จะเพาะเชื้อโปรเจกต์ตามระดับนั้น โดยนำเสนอให้แก่ชุมชนและเครือข่ายของที่ปรึกษาระดับโลกที่ครอบคลุมหลายด้านและอุตสาหกรรม Metfi มีและควบคุมความลื่นไหลของตนเองทำให้ Metfi มีความยืดหยุ่นอย่างมาก ในการดำเนินการลงทุนอย่างรวดเร็ว และปรับตัวตามสภาวะตลาดปัจจุบัน Metfi DAO ถูกเป็นเจ้าของ 100% โดยชุมชนของผู้ถือ NFT และผู้ถือโทเค็น Metfi ที่โหวตเกี่ยวกับทุกเรื่องที่สำคัญ ที่มีผลต่อทิศทางของ DAO ชุมชนมาก่อนเสมอทั้งในปัจจุบันและตลอดไป Metfi ได้ดำเนินการเปิดตัวอย่างยุติธรรม ศูนย์โทเค็นทีมงาน ศูนย์ Pre-Sales ศูนย์ Pre-Minting ได้รับการสนับสนุน 100% จากชุมชนเพื่อชุมชน Metfi ถูกสร้างขึ้นเพื่อคนไม่ใช่เพื่อบุคคล หรือบริษัท คุณได้รับเชิญให้เข้าร่วมกับเราในการสร้างโลกของเว็บ 3.0 ร่วมกัน
Metfi จะอยู่ที่ไหนในปี 2030 กับการเติบโตของอุตสาหกรรมที่ 32,500% Metfi ก็อยู่ถูกที่ถูกเวลา และคุณก็จะมีส่วนในอภิมหารายได้ที่น่าจะเกิดขึ้น ยิ่งคุณมีส่วนมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น Metfi คือวิธีที่เห็นได้ชัด ให้คุณสามารถสร้างรายได้จริง ในเฟสต่อไปของสุดยอดการปฏิวัติดิจิทัล โอกาสนี้ห้ามพลาด ติดต่อคนที่แนะนำให้คุณรู้จัก Metfi เพื่อรับข้อมูลและเริ่มสร้างรายได้วันนี้ Metfi การลงทุนที่แท้จริงของทุกคน โอกาสแบบกระจายศูนย์ที่แทรกแซงไม่ได้ แผนการจ่ายคอมมิชชั่นแบบอัตโนมัติบนบล็อกเชนครั้งแรกของโลก